สวัสดีค่ะ ยายเตี้ย พามาชมผักสวนครัวข้างบ้านจ้าพี่น้อง ผักสวนครัวข้างบ้าน สวนเล็กๆก็สามารถปลูกได้หลายแนวค่ะทุกคน ไม่ต้องไปซื้อตลาดยาก ปลูกอยู่ปลูกกินผักหนาหนาวเนาะพี่น้อง ไผๆก็ปลูกผักหนาหนาว มึงเนี่ยหนาหนาวเนาะงามงามผัก อ่อนซ้อน ท่านี่เป็นผักกาดขาวหอ ผักผักซี่ผักหอมป้อมบ้านเฮาพี่น้อง นี่เป็นผักคะน้า ผักคะน้าก็ยังบ่ทันได้งามค่ะ ไก่เคียไก่กินพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มึงเนี่ยไก่กินพี่น้อง ผักงามๆไก่กินเป็นแต่เสียดายคักแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ทั้งนี้เป็น ทั้งนี้เป็นหอมแบงค่ะ ทั้งนี้เป็นหอมแบง ทั้งนี้ผักกาดกวางตุ้งดอกพี่น้อง นี่ทั้งนี้ ทั้งนี้ก็เป็นหอมแบงหอมแบงก็งามงามจ้ะทุกคนพุ่นน่ะ ผักหน้าหนาวมันก็จะประมาณนี้แหละเนาะค่ะพี่น้อง ใครๆก็ปลูกกันทุกคนผักหน้าหนาว ปลูกอยู่ปลูกกินกันทุกคนบ่ต้องได้ไปซื้อตลาดยากจ้าพี่น้องเบิ่งเนี่ยค่ะ แตงก็มีค่ะทั้งนี้เป็นแตง แตงก็กำลังงามกำลังขึ้นข้าง เบิ่งเนี่ยค่ะ แตงก็กำลังขึ้นข้าง งามกำลังงามจ้าพี่น้อง ผักสวนครัวเพิ่น สวนยอมหน่อยๆจ้า สามารถปลูกผักได้หลายแนวค่ะพี่น้อง ทั้งนั้นเป็นตะไคร้ปลูกอยู่ปลูกกินจังซี่ล่ะบ่ได้ไปซื้อตลาดยากเนาะพี่น้องเนาะ พุ่นน่ะ กำลังงาม อีสานบ้านเฮาก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้อง เป็นแต่เสียดายค่ะไก่เขาเคียพี่น้อง ไก่เขากิน พุ่นน่ะ ไก่เขากินผักงามๆไก่เขากินเป็นแต่เสียดายค่ะ มึงเนี่ย ผักสวนครัวของเฮาเนาะปลูกไว้ข้างบ้านพอได้อยู่ได้กิน จังบ่ได้ไปซื้อเพิ่นเนาะบ่ได้ไปซื้อตลาดยากพี่น้องเอ้ยนี่ปลูกกิน พุ่นน่ะ ว้าทางนั้นเป็นบักมี่จ้าพี่น้องพุ่นน่ะ บักมี่ก็หน่วยบักใหญ่หนึ่งพุ่นน่ะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง บักมี่ป๊าดบักมี่หน่วยนี่แหม่พุ่นน่ะ ตาตีพึ่งวึ่งอยู่หน่วยบักใหญ่ หน่วยบักใหญ่บักมี่หน่วยนี่ บ่แม่นใกล้สิสุกแล้ววะพี่น้องนี่ นี่ ผักสวนครัวของเฮา ไก่เข้า สวนของเพื่อนบ้านเพิ่นเด้อพี่น้องนี่บ่แม่นเสียนสวนของยายดอกของเพื่อนบ้านเพิ่น ไก่เข้าซุมื้อซุมื้อค่ะพี่น้อง ไก่แม่ลูกอ่อนเข้า เข้ากิน จนว่ามุนเอเล่เป็นแต่เสียดายคักเนาะพี่น้องเนาะ ซ่อนแตะบักมี่นี่ล่ะพี่น้องพุ่นน่ะหน่วยบักใหญ่หนึ่ง มึงเนี่ย บักมี่ใหญ่ พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ หน่วยน้อยๆก็มีหน่วยน้อยๆก็พอดีสุก หน่วยนี้ก็ใกล้สิสุกแล้ว บ้านนอกเฮาก็สิประมาณนี่แหละเนาะพี่น้องปลูกอยู่ปลูกกินบ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกิน หอมแดงก็งามงามจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ หอมแดงก็งาม นี่เด้อค่ะพามาชมผักสวนครัว ปลูกอยู่ปลูกกินบ้านเฮา บ่ได้ไปซื้อบ่ได้ไปซื้อตลาดยากไปดูก็ได้กินเนาะพี่น้องไปดูก็ปลูกกิน ไปบ่ดูก็ซื้อกินพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ผักกาดยอ ชมไปเรื่อยๆเจ้าของสวนเพิ่นบ่อยู่พี่น้องพุ่น เจ้าของสวนเพิ่นนั่งอยู่พุ่นในบ้านเพิ่นพุ่น ก็เลยพามาเลาะมาชมอัปเดตสวนครัวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ปลูกอยู่ปลูกกินบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ย่างมาทางนี้ค่ะพี่น้อง ทางนี้เพิ่นก็ปลูกบักแตงนี่ สวนครัวรั้วกินได้เพิ่นว่าเนาะ ปลูกบักแตงพอได้เก็บอยู่เก็บกิน ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อค่ะเด้อยายเตี้ยหากินอีสาน ก็ได้มีกำลังใจสู่ต่อไปค่ะทุกคนขอบคุณค่ะ